รางวัลครับของ ผู้ที่มี Subscribe Subscriber เกิน หนึ่งแสนนะครับ ก็ของ mr.hotsia เที่ยวสะใจนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะทำให้ mr.hotsia ได้มีวันนี้นะครับ ก็วันนี้ผมกลับมาจากเกาหลี ไป ชิมอาหารไปเที่ยวไปอะไรมีคลิปให้ดูด้วย ได้รับข่าวดีก็เลยวันนี้ฉลองกันนิดนึงครับ ทำ ไก่ไม่ใช่อีกแล้ว นี่คือ ขาแกะนิวซีแลนด์ครับ ผมซื้อมาจากที่ เอ่อ แมคโครนะครับ ซื้อมาอย่างนี้ก็ประมาณสักเจ็ดแปดแปดร้อยบาทเก้าร้อยบาท ที่แรกเริ่มคิดว่าขาสามร้อยจะเอาสองอันเลย แต่พอดูเข้าจริงๆไม่ใช่นะครับ อันใหญ่นะครับเนี่ยใหญ่มือผมขนาดนี้ หม้อใหญ่นะครับ ก็วันนี้ทำ เอ่อสเต๊ะเอ่อบาบาบีคิว บาร์บีคิวขาแกะนิวซีแลนด์ทำไปมั่วนะครับพอไม่เป็นไร ก็เอาผมถ่ายไม่ทันนะครับ ผม คือมีอะไรในครัวก็ทำก็มีซื้อนี่มาครับไฮคิวซอสพริกศรีราชาใส่ไป ประมาณครึ่งขวดนะครับ แล้วผมก็ใส่ ซอสเอ่อ ซอสมะเขือเทศไปประมาณครึ่งเดี๋ยวต้องใส่ไปหน่อยครับมันน้อยไปนิดนึงฮะ แล้วก็ใส่พริกไทยไปเท่าที่เห็นนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ แล้วผมก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ เคี่ยวผสมน้ำนิดนึงเคี่ยวเพื่อที่จะทำเป็น เอ่อน้ำบาร์บีคิวเสร็จแล้วก็พอไอเนี่ยมันละลายช้าผมก็เลยเอามา ต้มให้มันละลายเร็วละลายน้ำแข็งแล้วก็จะมา เคี่ยวในนี้ต่อก่อนที่จะเอาไปย่างนะครับ ก็แค่นี้เองครับง่ายๆตรงไปตรงมา ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมทำให้ได้รับรางวัลแห่งเกียรติยศของ YouTube ครั้งนี้นะครับ ส่งมาที่บ้านเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมใส่ น้ำตาลเดี๋ยวตั้งกล้องนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับ จำไม่ได้แล้ว มากน้อยขนาดไหน เอาเป็นว่าไม่ต้องหวานเยอะเกินไปแค่นี้ก็พอหน่อยหนึ่ง พอบางมันตัวซอสพริกมันก็ มี ซอสพริกเองเนี่ยมันก็เผ็ดอยู่แล้วใส่อีกครับมันน้อยไปนิดนึง ใส่ซอส นี่อะไรโรซ่ามะเขือเทศเยอะหน่อย ได้หวานๆนะครับ ที่ผมดูใน YouTube มาเขาจะใส่น้ำผึ้งด้วยแต่ผมไม่มีครับก็เลยไม่ใส่ เปิดไฟครับตั้ง เคี่ยวครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องชิมอีกทีนึง ว่าใช้ได้หรือเปล่าอะไรยังไงบ้างนะ เคี่ยวน้ำข้นๆนี่ครับ น้ำเนี่ยเราจะเอาไปต้มขาหมูเอ้ยขาแกะ ขาแกะเคี่ยวไปเรื่อยๆแล้วก็ พอน้ำพอมันสุกแล้วนะครับพอมันเหลือเนี่ยเราก็เอามาทาด้วยแล้วก็เคี่ยวไปด้วย อ๋อขาดกระเทียมเดี๋ยวผมเอากระเทียมใส่ไปนิดนึงครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ หรี่ไฟเตรียมกระเทียมแป๊บนึงครับผมก็เอากระเทียมใส่ไปนะครับ
นี่พวกเจ้า
ขอบคุณเจ้า
เฮ็ดบ่ยังไง
ทำบาร์บีคิวเจ้า นี่ครับทีนี้ผม เปิดแก๊สไปนิดเดียวเพื่อให้มันละลายเดี๋ยวผมถึงจะใส่ ไฟไปนิดนึงครับตอนนี้ก็น่าจะโอเคแล้วเราจะลองชิมดูนิดนึงก่อนครับว่ารสชาติเป็นยังไง ชิม เป็นไงบ้าง
มันออกแบบ ส้มๆ
อืมถูกต้อง นี่แหละรสบาร์บีคิวแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ก็เนี่ยครับเดี๋ยวรอต้มขาหมูลงไปนะครับไอ้ขาแกะอีกแล้วครับ ขออนุญาตนิดนึงคือขาแกะเนี่ยผมไม่มีปัญญาที่ทำให้มันละลายเร็วมากกว่านี้ปกติแล้วต้องทิ้งไว้หลายชั่วโมงซื้อจากที่นู่นมามันช้าผมก็เลยเอามาต้มงี้เลยให้ละลายเสร็จแล้วก็ไปต้มในขาแกะนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าคือทำไงก็ได้ถ้าเกิดมันเราทิ้งไว้วันหนึ่งเมื่อกินได้นี่เราไม่มีเวลานะครับผมกลับมาปุ๊บก็อยากกินขึ้นมากระทันหันนะครับลองทดสอบดูครับว่าแกะเรียบร้อยดีไหม หาอะไรจิ้มก่อน เริ่มนิ่มแล้วครับ โอ้ฝั่งนี้ยังเย็นอยู่เลยข้างบน แค่ฟิตมาครับกว่าจะ ได้นี่คงจะ พักใหญ่เลย หม้อก็มีใบใหญ่สุดแค่นั้นนะครับ ช่วงนี้ผมจะเตรียมน้ำจิ้มก่อนนะฮะ น้ำน้ำที่จะทำบาร์บีคิวผมเปิดไฟกลางๆแล้วกันฮะ ตรงโคนขานี่ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับตรงโคนขานี่ ผมว่ามัน มัน บางๆเดี๋ยวเราก็มา ทอดเอาก็ได้นะครับมาต้มเอานะครับ แล้วก็ต้องไปย่างอีกไม่ใช่ข้างในสุดยังแข็งเป๋งอยู่เลย ตายแล้ว ชิมนิดนึงครับผมจำรสชาติไม่ได้ว่าเป็นยังไงน่าจะออก หวานหน่อยๆ น่าจะได้แล้วครับ เดี๋ยวก็จะต้มให้มันเข้าไปในเนื้อขาแกะนะครับ อ่าเริ่มจะได้แล้ว นะครับเอา ขาแกะมา มันไม่มีกระทะใหญ่กว่านี้ละ ราดน้ำจิ้มลงไปครับ เป็นการต้มของผม มันจริงมันต้องใช้หม้อต้มนะ ไม่หม้อก็เอาเงี้ยครับต้มไป คงได้เหมือนกันแหละเนาะ แต่โคนๆมันไม่ค่อยโดนน้ำจิ้มเท่าไหร่ เดี๋ยวผมต้องหาวิธี เอใส่หม้อได้ไหม ผมเอาใส่หม้อนี้ต้มจะดีไหม น่าจะดีนะ อย่างนี้มันไม่โดนครับเดี๋ยวผมเทใส่หม้อนะครับ น่าจะดีกว่าแต่ผมก็อยากให้มันเป็นขาไว้ไง เออใส่หม้อคว่ำลงไปน่าจะ ดีกว่า โอเคนะใส่หม้อกันนะครับแป๊บหนึ่ง ไม่ได้ ไม่ได้ ลองแล้วครับไม่ได้ครับ ใส่หม้อแล้วมันมีพื้นที่จุ่มนิดเดียวเอง มีทางเดียวครับ ทำอย่างนี้แหละ ทีละครึ่งแล้วกันเนาะ ขามันใหญ่เขาอาจจะมีวิธีการทำนะแต่ผมทำไม่เป็น ก็ฝึกทำนะครับแต่คาดว่าก็น่าจะอร่อย รอไปหน่อยแล้วกันนะ แหมให้เอาตัวนี้มาตั้งผมภูมิใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ mr.hotsia ทำให้ผมได้รางวัลนี้มา จริงๆแล้วเกิดว่าเป็นซี่โครงหมูอะไรเงี้ย มันจะใส่น้ำเข้าไปมันจะเคี่ยวกำลังดีเลยนี่มัน เป็นแกะขามันใหญ่แล้วผมต้องการให้มันเป็นขาไว้ก็เลย ยากนิดหน่อยนะครับ ขาแกะนิวซีแลนด์ แล้วก็จะค่อยๆเอาน้ำเนี่ยทาไปอะไรไปนะครับ ทำบาร์บีคิวไปเรื่อยนะครับ สำหรับการฉลองรางวัลวันนี้นะครับคงจะพอแล้วครับ ก็เดี๋ยวย่างไปแล้วก็เอาบาร์บีคิวเนี่ยทาไปเรื่อยๆนะ ย่างไปทาไปย่างไปทาไปกินไปครับวันนี้มี เอ่อซื้อโซจูมาให้พี่เขยเขาลองชิมดูด้วยนะครับ พี่วอนพี่เวิร์นลองชิมกันนะบาร์บีคิวขาแกะนิวซีแลนด์พร้อมกับ โซจูนะครับ เดี๋ยวไปรอเจอกันข้างล่างนะครับ ขอบคุณที่ติดตามไป เดี๋ยวนั่นไปตั้งด้วย รางวัลบอกเขาว่าฉลองกันครับวันนี้
เจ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 อาจจะจึงจึงจึง
น่ะ
ตบมือแปะแปะก็มานะตบมือแปะแปะ
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ ตับปีน
ตบมือแปะแปะ
ทำไมอันไหนสุกแล้วขอชิมหน่อยดิ
พ่อดูนี่ข้างหลังแกมสับกองใส่จาน
มือแปะแปะ
มาขอบ้างมา
ตบมือแปะแปะ
เก็บพุ่งเก็บพุ่งเย้
จ้าจ้าจ้า
จุปะ
จับเลยไหมเนี่ย
บุญเสาค่อยเล่งมา
จับไปกินก่อน
มันจะค่อยเล้ง
อ่อน
อันนั้นมันมีซีซั่นเขาบอกอันแป๊กคนอันไทยแลนด์ท่านเจ้าเจียน
เพิ่นก็ว่าอันนี้เราเจออันนี้เคยจะเอาสั
ฮะ น่ะ
อ๋อ
ของเกาหลีเหมาะ
ก็จับใครมือ
ไอ้รถสันน่ะ
สับก่อนเลย
นี่มันซิ่งไกด์
ไอ้จันไปดู
เนื้อมันนุ่มเนื้อนาลีนะ
แล้วแต่เจ้าเหมาะมักตามัน
นาลีเอายัง
อันนั้นคือ
มีการค่อยๆเฉือนอย่าไปสับ
มืดเบิ่งยังกับแม่น
แปะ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 อะตบมือแปะแปะอะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะอะตบมือ
ก็เนี่ย ว่าหยัง
อันนี้มันเดียว
แปะแปะว่าจางจะไปอุ่นกินกับมื้ออื่น
อืม
ลองหงายก็ได้นาลีเนี่ยหงาย
มีทั้งไข่เค็มกุนเชียงเลย
หงายแล้วก็นี่
บิ๊กมันนะบิ๊กมันเข้าล็อก มันก็ตำแล้ว
ตักไปนิดเดียว
เอาลงตำได้มันเนาะ
เอาละเอาแก้ว
จะไปปิดน้ำแหละ
ข้างหลังบ้านนะใครไปเอามา
ดอลีรีบจับสองอัน
พี่พิมจ๋า
อันนี้คือเนี่ย
อะไรคือ
นี่คือกว่าเนาะ
โอ้โหวัยรุ่นต้องอันอันเกาหลีดีกว่าอันวัยรุ่น
นี่โอ้โหมากไปนะ อย่างอย่างจรวดเลยนะ
อันนี้มัน ไม่รู้เกาหลีเขาล้ำกันแล้วเขาใช้รู้แล้ว
ไม่ work อันนี้ไม่ work นั่นนะครับ
มามากินกันก่อนพี่มาพี่เคยมา เราสดจู
พอเท่ากับข้าวหมอยสุกเลยบุปิ้งเข้าใจ
ก็นี่ครับวันนี้ก็เป็นการฉลองพี่การไปเอา คิมคิมดีกว่าคิมเอารางวัล YouTube ให้หน่อยดิอยู่บนข้างบนเตาอ่ะ อย่าให้พี่เคยดูรางวัลเออหนึ่งแสน subscribe
นี่เป็นกล้องหั่น
นะ
อืมทั้งสองมือ
อืมสวยมากเลยปะการัง
บางคนอ่านดูว่าแม่มันเป็นตะข้องอันนั้น
กินข้าวเลย อันนี้มันแช่แช่ฟิตมาก็เลยฝาดใจนั่นได้
ยังยังดิบอยู่เหรอ
อ่ะพี่เคย
ต้มแล้วแม่นลวกแล้วแม่น
เอามาทำไม
ฮะ
ยกไปเลยก็ได้นะ
อายกก็ได้แล้วแต่ท่าน
เออมันเป็นขวดยาง
เด้อแล้วก็กำลังกินน้ำ
ยกไปเลย
ไม่ผมกิน
บ่อันนั้นน่ะ
ตบมือแจแจดีใจ
แจ้แจ้นะคนมือซ้ายมักบ่อนนะเฮ็ดแจ้
เจ๊เจ๊เจ๊
ใครกินแล้วคายเนี่ยอะไรอ่ะ
บ่หลับบ่นอน
เจ๊
ใคร
มะนาว
อาบน้ำ
มะนาวจานที่กันหยิบไปที่ตรงนู้นริมน้ำ
กินขายดิ พอทิ้งไกลๆ
เจ เจ อะเจ
ต้องสั่งก่อน
เจ อะเจ
มีไหมโต๊ะ
เจ ตัวคิดถึงมันตัวคิดถึงมันอุ้ยมัน
ระวังจะโดนมือกันลูก
เอามืออุ้มก้นมันอยู่หั่น
โอ้โห
เขาใส่แต่เสื้อยาวๆเป็นคนซื้อ
เหรอ
นี่ YouTube รางวัล
มา
เหรอ
ยาวๆคุม
ที่เอา
ใส่ทุ่งนอง
อ่ะเห็นหรือยัง
กล่องครับกล่องครับ
แรงกิ้งแพง
ถ้าใคร
ไม่เห็นหรอก
อันนี้มันเป็น
ติดตาม
แรง
เส้น
อ่า
กิ้งคู่ละหมื่น
เวลาที่
อันละหมื่น
subscriber ครบหนึ่งแสนเขาจะส่งรางวัลนี้มาให้
โอ้โห
ไหนขอดูหน่อย
ได้ค่อยนี่พันหนึ่งบ่ฮอดเถอะ
โอ้ย ของพี่วอน หมื่นหนึ่งอะมั้ง หมื่นสองแล้ว
หมื่นสามหกร้อยแล้ว
หมื่นสามหกร้อยแล้วพี่
แน่ๆเดี๋ยวเบิ่งอ่ะ
อ่า
เคยรู้ดี
เบิ่งหัว
เอาอะไร พี่กัน กับโกผีอีกต้องแก้มดีกว่า
ไอ้ส่งไปแต่ประเทศนอกน่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เวลากว่าพี่เลยเอกสิทธิ์พิเศษไปทำยังเลย
พี่กันไม่เอาหยิบเก้าอี้ใต้โต๊ะคุณพ่อมาไปเอาให้ลุงพลนั่ง
อะไร
เก้าอี้อย่างเงี้ยสั่งนั่งใต้โต๊ะคุณพ่อไป
เลยไปส่งเลย
ในห้องน้ำมี ในห้องน้ำข้างนอกก็มีลูก
น้องข้างในอ่ะ ถ้านั่งแล้วอ่ะ จะหนีบ
ปิ้งอันนี้แล้วก็พอกันเนาะปิ้ง
ต้นก้น
ได้
แล้วก็เนาะ
อ่ะ
เมื่อกี้นั่งดูแล้วหนีบก้นอุ้ยเจ็บ
จะได้เฉือนกันไปกินไปจะอิ่มก่อน
การอยู่ห้องน้ำข้างนอกก็มีลูก
ดูร้านแล้วเนี่ย
ดีกว่า
นะดูหลังนะ
อ้อเออเออ
ที่กันนั่นแหละ
เดี๋ยวพี่เขยก็ต้องได้แหละกลัวเราสะใจต้องได้แน่นอน
จะเอาความ กลัว นี่บ่ได้เลย
คนบ่มีเงินที่ได้กินอ่ะนี่
ไอ้จะจึง
ใช่
ขาแกะ
จะจึง
ต้องการอ่ะ
แพงอ่ะนะก็
หนึ่งแสน
โหลสามร้อยกว่าบาท
ที่แรกคิดว่าคิดว่าขาสามร้อยเอาสองอัน
ใครบอก
ที่ไหนได้เอาขาละเก้าร้อย
เป็นคืนอ่ะ
เอามะนาวไปส่ง
คืออันหนึ่ง
จึง
เอาไปเก็บ
นาไปส่งไอ้กันแด่
ไม่จะแตกเอาไปเก็บเลย
น้ำของพี่กันนี่เป็นน้ำไม่กลัวผีไป
กันหยิบนี่ไปไว้น้ำลูก
ก็เที่ยวสะใจกับพีเตอร์เซียครับให้เห็นบรรยากาศตอน กินขาแกะกันสบายๆนิดนึงก็เอารางวัลมาอวดกันนะครับ
แต่ยูหูเข้าอันนั้นไปบอกตีน่ะนี่น่ะ
จะพีจะพัง
เออเขาบอกแต่ห้องแล้วว่าจะส่งว่ะเอ้ย
อย่างเอาแต่บ่ค่อยเฮ็ดนั่นเลย
ทำไมต้องทำเป็นอะไร
โอ้ยสุกแล้ว นี่แหละเต็มปากเต็มคำ ก็เท่าค่อยๆกินไป ค่อยๆ
ออนดีเท่า พายไปเท่าไหร่ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
แต่แล้วไม่ก็รอให้เย็นหน่อยดิ ให้รู้รสชาติเป็นยังไง
เอา
ชอบกิน
ชนดิ
อ๋อชอบ
ตา
เราสิมลาบ
ได้ที่แล้วค่อยจะหลับแล้วเมาเลย เมาจัดเลย
กินโซกินโซจูสองวันแหละผมอะ
เมาแท้
ไม่เมา
มันเหนื่อยมากเลยมันเดินทั้งวัน
อันนี้นี่โซจู
ทำไมต้องเดินอ่ะทำคลิปอ่ะ
นาลีซื้อของ
ปลา
มันอ่าวันแรกเนี่ยไปถึงเนี่ยไปเที่ยวทุกสถานที่เลยสถานที่ดังๆพวกเปลี่ยนเวรยามราชวังอะไรเงี้ย แล้ววันที่สองนาลีไปซื้อของฝากซื้อของช้อปปิ้ง วันที่สามไปเดินตลาดใหญ่ที่สุด อันดับสองของเกาหลี โอ้โหปลาสัตว์ประหลาดเพียบเลยปลาแปลกๆเยอะไปหมดเลยไอ้เป็น spider crab ปูใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมไว้จับอย่างนี้เลยนะ
อืม
สุดยอดชอบมาก
ปูอะไรตัวขนาดนี้
ปู spider crab อะปูแมงมุมอะปูที่
เมื่อคืนเห็นดูดูสารคดีจระเข้ชอบกินมากเลย
เลย พ่อเฒ่าอย่าเพิ่งอิ่มนะเดี๋ยวมีอีก พี่วอนเราเราจะย่างนานขนาดไหนไม่รู้
คิดว่ามันสุกนั่นแหละ
เอาพอละ นี่พอละ
ก็ต้องกินเท่านี้ก่อน
ไม่เท่าบุมาหรอกไม่เท่าหรอก
ไม่เท่าวัน
แค่บดี กินบ่ได้
งั้นคุยกันก่อน
โอ้โหมาเท่าเช็ดมือเลยเอาเปียผ้า
แล้วแล้ว
เช็ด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 
เช็ดมือเช็ดมือ โอ้ถ้าไม่ได้พี่วอนไม่ได้กินนะเนี่ย อ่ะแล้วก็
ประวอนและเป็นนางเอก
อืม
แล้วจะกลับละ
เออคอยเมื่อนะครับเนอะ
ขอบคุณครับพ่อเฒ่าแล้วเจอกันใหม่
ไว้ที่เก้าอี้มืออื่นยกไปให้
นาเรียไปให้ยังพวกกิมจิพวกอะไรยัง
เอาให้ดอก
เอาไว้นี่บ้านอื่นเศร้าไปเฮ้ย
เดี๋ยวจัดการให้พ่อเฒ่า
ค่อยๆยาวไปไป
เขายีค่อยน่ะ
เจ้าเก้าอี้
เออมันจับยันดำยันดำ
อืมเอาไปไม่ค้ำไปก็ได้
อ๋อเฮ็ดไหมครับ
อ่าคำยัน โอ้โหกำลังดีเลยนะสุดยอดนะ
พ่อเท่าสวัสดีค่ะ
ก็ นี่ครับบรรยากาศ กลับมาจากเกาหลีก็ ฉลองหนึ่งแสน subscriber กันนะครับ
ถึงที่ที่ไหนในหัวเรา
เอ่อในหัวกำทอน
กำพร
กำธรนะ
<laughs> ส่งปลาหมึกมายังไม่ถึงปลาหมึกกับสตอ
เออเดี๋ยว เฮียกำธรดูก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับเนี่ย
อืม
อันนี้มี ขาแกะฮอลแลนด์เออไม่ใช่อะไร
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์ปัด
ดูใกล้ๆนะครับ
ความรวดเร็วครับกำลัง
แล้วก็ปาดแล้วก็เอามา ใส่ในน้ำบาร์บีคิวเลยแล้วก็เอามาย่างนะครับ ตอนย่างก็เป็นแบบนี้ครับ ตอนย่างเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับนี่ตอนย่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ตาก็ไม่ดี เฮ้ยเห็นไหมเนี่ย เอาไว้ไกลๆดิ
ดูกูไปแกงอ่อมไป
ออมออมอะไรนะเรียกออมอะไร
ใส่ขี้ควายหน่อย
หมอ
แพ้หรอ
นี่ครับ อืมเริ่มไหม้แล้วนี่ได้กิน
เดี๋ยวคนพริก
อืมไหม้แล้วไหม้แล้วเดี๋ยวพริกดีกว่า
ปีนแม่คน
พอแล้วเท่าเจ้าก็ต้องใส่พอแล้ว
นี่ครับ
ก็สวยมากนั่นหรอวะ
โอเคนะครับแค่นี้ก่อนครับบ๊ายบาย
แกไม่เคยทำเลยสิ คนมาย่างมันสุกกว่านี้เป็นแม่นคนน่ะก็ออกมาก่อน
นี่ ได้หรือยัง
อร่อยไหมเนี่ย
ยังซุปไป ตรงกลางเลย
ลมหน่อยดิ
ก็แกะได้ เด้เด้เด้ส่งใจ
แอมพอ
พี่การเอาลงต่ำๆแต่แก้มาช่วยกันถือก้า
จะเอามาหลับให้เดียว
หน่อยหน่อยเนาะ
บ่ นอนอ่ะ
เอาลง
โอ้ผม
ไอ้นี่
โอ้ยมัน
แก๊สลม
ก็เอาหลังแบบได้มา
นี่เกินไป
แบบ
ได้ได้ละ
สองเพลง
ระวังระวัง
มีรถไฟสี่
ได้ละ
อร่อยมีอะไรรสอ่ะ
มีสองอันที่มันแค่มันเห่านะ แน่พอหันหรอ
เอ๊ะไฟน้อยเดียว
นี่มันแค่ เพราะมันนอนมันลิ้น
โอ้เป็นกันนะแม่โอ้ยว่า
นอนมันกิ้งไปกิ้งมาเลยลิ้นมันก็หลับเลย
ไฟน้อยเดียวครับเออ
ไม่ใช้ไฟแช็กไม่ใช้อย่างอื่นอ่ะ
แก้มเอาลงต่ำ
จริงด้วยอ่ะ
เจเจ
อาแจ
แจ๊เจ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 
อาแจ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนไฟมันเล็กเกินไป
เจเจ ตบมือแปะแปะ
ๆโอ้
มันช่วยไม่ได้หรอก
หนาวแต่แล้วอากาศเย็นนะ
ต้องใส่ มาใส่อะไร
ใช้ได้เลย
ไอ้กันสเกิร์ไปใดเราอะ
ดีกว่า
ก็ไปกัน
มันต้มอะไรเนี่ย ต้มยังตอนนี้กินนี่กินนี่นี่มันนี่ กินเถอะ
ป้าคำน้อย
กัดนะเหลือเขากินก็ได้
เอ๊ะเอ๊ะ นี่
ฮโยโจกู
โอ้เมื่อกี้ใกล้ได้แล้วไปที
ฮโยกูกูกู
พี่ช่วยทำได้
มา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 
มันอิ่ม
มามามา
มันจะพองขึ้น
มันกินอันเข้าอันนั้นมันว่าเออไปเสียแล้วนะเดี๋ยว
มามามา
ได้ละ
มากอะครับกินแล้ว
โอ้ยรถ
กูตาบอกมักเลยมันจงไว้เกิน
อุ่นน่ะ
อะไร
เข้าใจปะก็มักมักจาง
ได้ละ
อุ่นน่ะ
ต่ำต่ำต่ำ
อุ่นอุ่นหลายนึ่ง
ได้ละ
หมดนึ่ง
แก้มอย่าดึงแล้ววิชาเรียนอะไรฮะ
นึ่งหอมเข้า ต้องไปหม้อเข้า
นี่แม่มันตึงเอาลงต่ำ
แต่ถ้าจะซื้อธรรมดาพริกก๊อกเนี่ยจะบะแซ่บมันจะบะซังย่าง
โอ้โห
อันนี้ปีอะไรของปีอะไร
มันแค่ เข้าใส่นิดนึง
เขียนว่าอะไร
แม่
ตีละ
นี่ของ
เปีย
กา
คุณพ่อนะว่าเปิดปีละกา
วางในห้าง
โอ้
เตา
นี่แหละขอให้เว็บไซต์ hotsia dot com แล้วก็ช่อง youtube hotsia dot com เจริญรุ่งเรืองตลอดไป
หนาว
สาธุ
และโคมนี้ก็คือเป็นการขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม Channel hotsia ครัวเราสะใจ ครัวสะใจ แล้วก็ของ mr.hotsia ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ค่อยกินไป
น้ากินหวาน
ไฟ
เอาละ
อ้าวปล่อยข้อปล่อยโซ่ปีไก่
ไฟดู
สต็อป
ลองแก้ลองไฟดู
อันนั้นนะ
ลองปล่อยดูที่ได้ยัง
ไฟ
เย
โอ้สนไฟ้ เย
อุ้ย่
อุ้ยอะไรสนหยดแม่จะ
โอ้
เย้
เย้
จุดจุดเลย
พูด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 
ไปแล้วเขาปิดก่อนปิดปิดปิดแก๊สก่อน
ตกเยอะแม่มันโยน
แล้ว
ปิด
อ่ะไปแม่ปีวัว
ปิดก๊อกก่อน
แม่ต่อไปปีวัว
เขาปิดให้
ที่ไม่เจ้าถึงแล้ว
แม่ตีปีวัว
จะนอนแล้วจะนอนแล้วเลย
ปีวัวใคร
โทรห้าแม่เจ้า
ปิดแล้วดับเลย